ตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
คุณชัยนามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่แสงทองประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต2ประธานอำเภอบ้านไผ่ ในนามของคณะกรรมการจัดการประชุมในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสกขอนแก่นเขต2พบเพื่อนครู ประจำปีการศึกษา 2567
โอเน็ตนะคะสูงกว่าระดับประเทศและมี RT เต็ม 100 ด้วยนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านไผ่ค่ะ มีทั้งคะแนน RT เต็ม 100 คะแนนและคะแนน O-NET นะคะเต็ม 100 คะแนนด้วยนะคะ
คณิตศาสตร์ม.3 นายสุวินัยละครชัย วิทยาศาสตร์ม.3 นางสุนิสาเกตนอก วิทยาศาสตร์ม.3 นายนเรศศรีบุตรโรงเรียนไตรทานประชาบำรุงนะคะ โรงเรียนไตรมิตรประชาบำรุงค่ะ NT ป.3 นะคะนางสาวสุมาลีภาวโคตและนายกฤษดาวรรณโวหาร และ RT ป.1 นางสาวทิพวรรณแก้วอาสาค่ะ ลำดับต่อไปเป็นโรงเรียนบ้านแคนเหนือค่ะ NT ป.3 นางสาวกุ รัศยาศรีพรราช และนางสาวมาติกาสุขโลก RT ป.1 นางสาวสุภาวรรณจัน โทศรี โอเน็ตวิชาภาษาไทยป.6 นางสาวอุรัสยาศรีพรราช คณิตศาสตร์ป.6 นางสาวมาติกาสุขโลก วิทยาศาสตร์ป.6 นางสาวมาติกาสุขโลก และวิทยาศาสตร์ป.6 อีกครั้งหนึ่งก็คือนางสายสมรอักษรเสือค่ะ ต่อไปในโรงเรียนบ้านหนองเจ้าเมืองค่ะ NT ป.3 นะคะ นายอนุกูล พุทธหอม RT ป.1 นางสาวสุชาดาภูมิพิฐาน ภาษาไทยป.6 นางสาวธิดารัตน์มาตรา ภาษาไทยป.6 ภาษาอังกฤษป.6 นะคะ นางสาวธิดารัตน์มาตรา และคณิตศาสตร์ป.6 ก็นางสาวธิดารัตน์มาตราค่ะ ลำดับต่อไปโรงเรียนบ้านหนองน้ำใสค่ะ RT ป.3 นะคะนางสาวธัญรัตน์สุดงาม NT ป.3 นะคะส่วน RT ป.1 นางสาวดานีแซ่ยาง RT เต็มร้อยเลยนะคะภาษาไทยป.6 นางสาวสรัญชนาแป้นทองได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะวิทยาศาสตร์ป.6 นางสาวสุจิตราแถวโนนงิ้วค่ะ ลำดับต่อไปโรงเรียนหนองตอกเกี้ยหัวนาประชาสรรค์ค่ะ NT ป.1 ป.3 นะคะนาย ทินาทิพย์สายกิจค่ะ RT ป.1 นางสาววันวิสาสังขพันธ์ โอนิวิชาภาษาไทยป.6 นางวิลาวันฉัตรพงษาคณิตศาสตร์ป.6 และวิทยาศาสตร์เป็นท่านเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ
วันวงราช
แสงสุนนท์และวิทยา น้อยคณิตศาสตร์นุพงศ์ศรีสวัย
ทีเต็ม100นะคะจำนวนทั้งสิ้น20รายแล้วก็โอเน็ตเต็ม100นะคะ1รายนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดพบปะแล้วก็มอบนโยบายกับคณะผู้บริหารและคณะครูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต2ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ